วันนี้เป็นวันที่2ของการเดินทางนะครับ พวกเรา กำลังจะไปฮัลสตัทนะครับ ก็ไปที่เมือง เรียกว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกมากๆอีกเมืองหนึ่งนะครับ
หัว พิธีกรทำรายการอะไรนะ
ตอนนั้นซื้อมากี่อันว่าเยอะเยอะ
เออแล้วฉันก็ลืม
ไอ้ซูโม่อ่ะ สวยดีมันเป็นแบบรอย
เลยไม่ได้ขับเรือเลย
ไม่ไหววะ มีเงินซื้อแต่ไปหิ้วไปไม่ไหว
จานรถ จานตรงนี้เราโอเคเลย เดี๋ยวแวะตรงเนี้ย มันยื่นออกไปได้ไหม
เอาข้างหน้านี่
เดี๋ยวรอรถ
กล้องมา นี่ไงตรงนี้ไง
เดี๋ยวถ่ายด้วยกัน
เออ
ครับเรามาถึงฮัลสตัทแล้วนะครับ นี่ โบสถ์อยู่ด้านนู้นนะครับด้านนี้เป็นทะเลสาบฮัลสตัทนะครับ โอ้ เปียกมากนี่ เราจะมาลงเรือนะจะมาถีบเรือ <laughs> แต่เรา สงสัยจะไม่มีนะครับวันนี้เราจะลงไปพายเรือกันนะครับ นี่มาดูในน้ำครับมีอะไร หลบกัน เปียก <laughs> นะครับมาดูบรรยากาศรอบๆครับ โอ้มาวันนี้เจอฝนแย่หน่อย บรรยากาศรอบๆนะครับเราจะเห็นทั้งภูเขานะครับ แล้วก็มีหมอกลง ถ้ามาวันที่ฝนตกจะเป็นอย่างนี้ครับจะมีหมอกลงตลอด สวยงามมากครับสวย เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเรามาหน้าหนาวนะครับเช่นวันนี้เนี่ย
รอกินขนมปังก่อนก็ได้
กำลังเริ่มเข้าหน้าหนาวแต่ฝนดันตกนะหิมะไม่ลง ก็เป็นแบบนี้นะครับเปียกนิดหน่อย นะครับเราก็ มาถึงหมู่บ้านนะครับของฮัลสตัทสมัยก่อนมายากนะครับที่นี่ไม่ได้เข้ามาง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวนี้มีทางตัดใหม่เข้ามาง่ายกว่าเดิมนะครับ เมื่อก่อนมาเราจะต้องอ้อมด้านหลังเขามา เนาะลำบากมากครับ เดี๋ยวนี้มากันง่ายๆ ไม่ไกลมาก จากเยอรมันมานิดเดียวครับ มาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็มาถึงแล้วไม่ไกลมากครับ เรามาชมความงามของฮัลสตัทครับ
หนึ่งเอ๊ะ เฮ้ยไม่น่ารักอ่ะเดี๋ยว
นี่พอเราลงไปปุ๊บ
หนึ่งสอง
มันมาหาเราเลย
สาม หุยสวยอ่ะ
<laughs>
จะถามว่าเก็บครบไหมก็ GoPro ก็ดูไม่ได้อีก
เฮ้ยอันนี้มันกันน้ำมีโกโปร เฮ้ย
เออน่าจะได้ตรงนี้
อ่ะเอ๋ให้ถ่ายให้จานหน่อยมา อาจารย์ขอ หมอกมาก
นี่พอมันเห็นคนปุ๊บมันรีบเข้ามาหาเลยครับแน่
นะ เอ๊ะทำไมหมอกไม่ต้อง
ถ่ายได้ไหม
อ๋อ หมอกไม่เป็นไรหรอก